สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ168ฮวงจุ้ยมหาเศรษฐี
ครับ
ครับ การจัดบ้านอาคารโรงงานให้ได้มาตรฐานนะครับ ตามแบบฉบับของบริษัทแซกี168 หรือ 168ฮวงจุ้ยมหาเศรษฐีเนี่ย มีอะไรบ้างครับอาจารย์คร่าวๆ
ครับอันดับแรกนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ต้อง
ที่เราเป็นมาตรฐาน ให้ลูกค้าเนาะ
ครับ
อันนี้ครับผม
อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องหาตำแหน่งครับนะครับ
ครับ
โดยเราก็ขอ location ของบ้านเขา
ครับ
นะครับเพื่อเราจะได้มาหา องศาบ้านเขา
ครับ
นะครับจาก
GPS ใช่ไหมฮะก็คืออันดับแรกก็คือก่อนที่จะไปบ้านลูกค้าเนี่ยเราจะทำการบ้านโดยการ
GPS ครับ
หาข้อมูลตำแหน่งองศาณสถานที่ที่ท่านอยู่อาศัย โดยใช้ GPS ในการเช็คพิกัดแล้วก็หาองศานะครับ
ครับอันนั้นเป็นการหาองศาเบื้องต้นนะครับ
นะครับ แล้วก็ไปวัดจริงที่หน้างานโดยมีเครื่องมือก็คือหลอกแกครับผม
ครับมีหลอกแกนะครับอันนี้หลอกแกเราจะมาวัดเกี่ยวกับว่าบ้านหลังนั้นน่ะ
ครับ อ่า
อิงข่วยไหนทิศไหน
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็มีเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งก็คือมือถือเราเนี่ยครับโปรแกรมเข็มทิศ เราต้องการเช็คเครื่องมืออย่างน้อยๆ3เครื่องมือ เพื่อหาค่ามาตรฐานที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดในการทำงาน
ครับเพราะว่า
เพราะว่าหัวใจคือ
องศาของบ้านเนี่ยนะครับต้องถูกต้อง
ครับ อืมครับ
ถ้าผิดพลาดไป1หรือ2องศา
ครับ
มีโอกาสที่จะทำให้การวางผังบ้านหรือการจัดบ้าน
เปลี่ยนเลยใช่ไหมอาจารย์
เปลี่ยนได้ครับ
อืม
นะครับอันนี้สำคัญครับ
ครับ
เพราะองศาเปลี่ยนไปเนี่ยเราอาจจะประเมินผิดว่า1ไอ้ดาวรุ่งเรืองนะครับเกี่ยวกับด้านโชคลาภหรือทรัพย์สินเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
มันอยู่ในตำแหน่งไหน
อือฮึ
นะครับการแก้ไขเนี่ยถ้ามันแก้ไขได้ถูกตำแหน่ง
ครับ
มันก็จะทำให้บ้านหลังนั้นน่ะนะครับมีการกินดีอยู่ดี บุคคลในบ้านเนี่ย
ครับ
ทำอะไรก็มีโชคลาภ นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องค้าขาย
ครับ
ก็จะได้คือค้าขายรุ่งเรือง
ครับ
นะครับประสบความสำเร็จ
ครับ
มีเงินมีทองนะครับตรงนี้สำคัญ
แสดงว่า ถ้าองศาถูกต้องการเปิดตำแหน่งประตู 64 ควย หรือซันอยู่ปูป้ายที่เราใช้เนี่ย ก็ถูกต้องไว้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าผิดก็คือไม่เข้าหลักเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะองศาเนี่ยถ้าเราวัดองศาถูกต้อง
ครับ
นะครับเราสามารถวางตำแหน่ง เปิดประตูนะครับของ64ข่วย
ครับ
นะครับฮวงจุ้ย64ข่วยเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ1 7ดาวชิงพลังใช่ไหมครับพลังเป็น1 นะครับภาคี10ฮะจับ
ครับ ครับ อ่า
นะครับแล้วก็สุ่งจิเก๊กอย่างจิเก๊ก
ครับ ครับ
แล้วก็ฮะแซเซง
ครับ
นะครับอันนี้คือมังกร
ที่เขาเรียกกันมังกร
นะครับ ใช่ครับมังกรเนี่ย6 เส้น
ประตูมังกร ครับ
นะครับเราต้องดูว่าถ้าเราวัดองศาถูกต้องประตูของเราเนี่ยมีองค์กรมีมังกรเนี่ยนะครับผ่านประตูเราถึง6ตัวไหม
อืม
ซึ่งในแต่ละอย่างเนี่ยมังกรแต่ละอย่าง
ครับ
ก็มีใช่ครับ
คร่าวๆก็ได้อาจารย์ อย่าง พลังเป็นหนึ่งเนี่ยมันได้เรื่องอะไรบ้าง
พลังเป็นหนึ่งเนี่ยก็จะได้3อย่างเลยนะครับ
ครับครับ อืม
อันแรกก็คือโชคลาภ อันที่สองอำนาจบารมี
ครับ ครับ
อันที่สามเกี่ยวกับสุขภาพ
สุขภาพ
ชื่อเสียงหน้าที่การงาน
อืมครับ
คือทั้งสาม อย่างเนี่ยมันรวมเป็นหนึ่งเขาถึงเรียกว่าพลังเป็นหนึ่ง
อ๋อ ครับ ถ้าอย่างนี้พวกฮาซาซิงที่อาจารย์บอกก็คือเกี่ยวกับเรื่องบารมี
ใช่ครับบารมีการกินดีใช่ครับแล้วก็การกินดีอยู่ดีของบุคคลในบ้าน
นะฮะครอบครัวสามัคคี อืม ครับอืม
นะครับ5 แซเซง
ครับ อ่ะ คร่าวๆเดี๋ยวอยากรู้มังกรที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปครับ ครับผม แล้วข้อ2เนี่ยครับ การตีผัง ของ168ฮวงจุ้ยมหาเศรษฐีที่เราใช้เนี่ยเราใช้ คอมพิวเตอร์ในการเขียนแบบ เราจะไม่ใช้มือตีนะครับเพราะว่าความผิดพลาดมันสูง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์ตีเนี่ยกำหนดสเกลตำแหน่งเปิดประตูทุกอย่างมันจะถูก fix และถูกกำหนดโดยคอมพิวเตอร์มันจะมาตรฐานกว่า
ครับ
นะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะครับ สิ่งที่เราทำให้ลูกค้าเราจะทำแบบนี้เราจะไม่มาตีมือ
ครับ
หรือเขียนมือนะครับ
ครับ โดยที่ผังบ้านเนี่ยเราก็จะลงนะครับองศา
ครับ ครับ ครับ
แบ่งบ้านออกเป็น8ข่วย
ครับ
ก็คือ8ทิศ
ครับ
นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะมาลงดาว
ครับ
นะครับเพื่อจะรู้ว่าตำแหน่งบ้านที่ตำแหน่งตรงไหนมีเลขดาว ที่ดีหรือไม่ดีสถิตอยู่ประจำอยู่
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือที่ประตูบ้าน
ครับประตูบ้านคือเราใช้64ข่วยใช่ไหมอาจารย์
นะ ใช่ครับ
แล้วก็สารหยดผู้ป้ายในการกำหนด
ใช่ครับเราจะได้รู้ว่าเราจะเปิด64
ตำแหน่งเข้า ครับ
ขวยที่ตำแหน่งบ้านบริเวณหน้าบ้านตรงไหนได้บ้าง
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะดูด้วยว่าซานหยวนเนี่ยผ่านที่ประตูหรือเปล่าหรือผ่านที่ตำแหน่งไหน
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะได้
ครับ
นะครับแนะนำเจ้าของบ้าน
อือฮึอือฮึ
นะครับให้เปิดรับตำแหน่ง
ครับ ครับ
ที่
อืม
รับโชคลาภเข้าบ้าน
อืมครับเพราะฉะนั้นความถูกต้องในการ เขาเรียกลากจากคอมพิวเตอร์เนี่ยตำแหน่งประตูตำแหน่งดาวเนี่ยจะถูกต้อง100%นะครับจะไม่มีการกะไม่มีการเดา นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเขียนด้วยกราฟิกแบบนี้
เพราะ ความผิดพลาด
มาตรฐานมันจะสูง
เกี่ยวกับการลงองศาที่ผิดเนี่ย1 องศา2องศา3องศาเนี่ยมีผล
ครับ ครับ
อาจจะทำให้การแก้ไขจัดฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยผิด
อืมทำให้ไม่เห็นผล
ใช่ครับจัดไปแล้วไม่เห็นผล
ใช่ไหมฮะเออ อืมครับ
อันนี้สำคัญนะ
ครับครับครับโอเคข้อต่อไปครับอาจารย์ข้อที่3นี่คือเกี่ยวกับการ จัดภายในบ้านแล้วเพราะอันนี้ที่เราคุยคือ
ใช่
วัดผังหาตำแหน่งเปิดประตูโชคลาภเข้าบ้าน นะครับข้อ3นี่เกี่ยวกับการจัดภายในบ้านนะอาจารย์
ครับการจัดภายในบ้านนะก็เราก็จะใช้วิชาดาวเก้ายุ
ครับผม ใช้ ดาวเก้ายุค นะครับผมครับผม
นะครับ เราก็จะมาดูว่าหนึ่ง
ครับ
เตาไฟห้องครัวของเราเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งเผาทรัพย์ไหม นะครับโต๊ะกินข้าวห้องน้ำ
ครับ
นะครับห้องรับแขก
อืม
วางถูกต้องไหม
ห้องนอนด้วยไหมอาจารย์
ห้องนอนนี่ก็สำคัญ
ครับ
เราก็จะดูทิศนอน
ครับ
หัวนอน
เน้นโดยเน้นเจ้าของบ้านเป็นหลักเลยเนาะ
เจ้าของบ้านซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยจะเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน
ให้ต้องให้ดี ครับ
นะครับเราก็จะดูที่นอนหัวนอน
อ่า ครับ
นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมทางด้านสุขภาพโชคลาภอำนาจบารมีให้
อืมครับผม
ตรงนั้นรวมทั้งบุคคลในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาบุตร นะครับเราก็จะดูเกี่ยวกับทิศที่นอนตรงนี้ให้
ครับ ก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าทำส่งเสริมคนในบ้าน ให้ได้เขาเรียก เพิ่มพลังให้กับคนในบ้านนะฮะ
ครับให้คนในบ้านเนี่ยอยู่ดีกินดีมีสุขภาพอะไรแข็งแรงสมบูรณ์
โชคลาภอะไรพวกนี้ ครับ อ่า
นะครับ
ครับ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับตรงนั้น
อีกข้อหนึ่งผมลืมไปเลยอาจารย์ ไอ้ซาฮะที่เราจัดเนี่ยเราจัดทางน้ำเนี่ยคือด้านนอกของบ้านใช่ไหม
อ๋ออันนั้นเกี่ยวกับ
เพื่อโชคลาภใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้
คือภายในบ้านเนี่ยเราจัดดาวเก้ายุค
ครับ
กรอบรอบนอกของตัวบ้านเนี่ยเราจัด64ควย นะครับกับซานหยวน
ครับ อ่า
ส่วนเขาเรียกว่า หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านนี่เราก็จะดู
อืม
เราจะดูอยู่สองอย่างโดยใช้วิชาซัมฮะนะครับ
อืมอืมอืมอ๋ออันนี้นะ
ซัมฮะซีเก๊กทางน้ำ
อืม
หนึ่งสิ่งที่เราจะดูคือเกียบสวก ดูว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมีสวกเกี่ยวกับเรื่องสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
นะครับที่ให้โทษกับผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน นะครับแล้วจะแก้ไขยังไงอันที่สองที่เราดูก็คืออึ่งจั่วสัว
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ทางน้ำเข้าภายในบ้าน
ครับ
เข้าตำแหน่งไหน
ครับ
นะครับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองควรจะเข้าที่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวบ้าน
ครับ อืมครับ
นะครับอันนี้ก็สำคัญ
อืม
แล้วก็รวมทั้งทางน้ำออกด้วยครับ
อืม
อันนี้สำคัญ
ครับ
น้ำเข้า นะครับเอาโชคลาภเข้ามาน้ำออกนะครับออกจากนอกบ้านเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปเขาเรียกว่าเฮงไร้ซวยขื่อ นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ
อืม เอาแบบผู้ชมทางบ้านเข้าใจง่ายๆผมว่าขุมทรัพย์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เอาเงินเข้าบ้านเนาะ
ครับหน้าบ้านนี่สำคัญครับตำแหน่งขุมทรัพย์เราจะเอาขุมทรัพย์เข้าบ้าน
เออ ครับ ครับ
เอาทรัพย์สินเข้าบ้าน
อืม
เรา เปิดตำแหน่งน้ำเข้าที่ตำแหน่งจุดไหนถูกต้องไหม
ครับอืม
นะครับ
คือปากขุมทรัพย์ต้องเข้ามาในบ้านเราไม่ใช่ไปกินที่ปลายน้ำขุมทรัพย์อย่างนี้ไม่ดี
ใช่ครับหรือไม่ปากขุมทรัพย์แทนที่น้ำจะเข้าทรัพย์สินจะเข้ากลายเป็นว่าน้ำออก
อ่า อ่า กลายเป็นออก อืม
กลายมาแล้วจะได้ทรัพย์สินกับเสียทรัพย์สินไปนั่น
ครับครับ
อยู่ไปก็มีแต่จนลงอยู่ไปธุรกิจก็มีปัญหา
อ๋อ
อันนี้สำคัญนะหรือว่าเงินหามาได้โอ้ทำธุรกิจหาเงินมาได้เดือนหนึ่งเป็นแสนสองแสนแต่เก็บไม่อยู่
ครับ อืม
อันนี้ก็สำคัญนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยฮะอึ่งจัวสัวก
ส่วนนี้เลย อ๋อ ครับค็รับ
คือทางน้ำเข้าทางด้านทรัพย์สิน
อ่า
ขุมทรัพย์ครับ
ครับ ข้อต่อไปครับอันนี้พอเราทำการเขาเรียกตีผังปรับตำแหน่งอะไรทุกอย่างหมดแล้วเราจะมา QC รอบที่2ตอนที่ เริ่มทำตำแหน่งประตูของแต่ละจุดถูกต้องไหมองศาถูกต้องไหมการ ก็เรียกว่า สิ่งที่เราทำไม่ให้เนี่ย ทางช่างเนี่ยเขาวางถูกต้องไหมเราจะมาดูรอบที่2
ใช่ครับ
ก่อนที่จะทำเสร็จถูกไหมอาจารย์ อ่า
การ QC เหมือนกับว่าเวลาเราไปดูรอบแรกแล้ว
ครับ ครับ
เราบอกตำแหน่งของคุณแล้วว่าตรงนี้ต้องแก้ไข
ครับ อ่า
นะครับแก้ไขจากไม่ดีให้มันดี
ให้มันถูกต้องให้มันดี
ให้มันถูกต้องเปิดประตูตรงไหนรับโชคลาภ
ครับ ครับ
แล้วก็เสริมตรงไหนเสริมทางด้านบารมีควรจะเสริมอะไรครับ
อืม
ภายในบ้าน
ครับ
อันนี้เราจะมา QC
ครับ
นะครับการ QC เราจะมาดูตรวจดูว่า1สิ่งที่เราบอกไปเนี่ยคุณทำถูกต้องไหมช่างที่คุณให้เขามาทำ นะครับมันถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องเราก็จะได้ปรับเปลี่ยนแก้ไข
ครับ ครับ ครับ
ให้มันถูกต้องเพื่อหนึ่งเพื่อให้บ้านหลังนี้เนี่ย
อื ม
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ประตูที่เปิดเนี่ยจะได้มีโชคลาภ
อืม
นะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ครับครับ
นะครับตรงนั้นมีทรัพย์สินเข้า
อ่า
นะครับ
เสร็จหมดจากนี้ปุ๊บ เหลืออะไรอีกอาจารย์ ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเนี่ยที่เราจะทำเนี่ยนะครับก็คือเราจะให้เลิก
ครับ ครับ ครับ
หลังจากเรามีการ ปรับปรุงแก้ไขฮวงจุ้ยถูกต้องแล้ว
ฮวงจุ้ยทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว ครับ
เราก็จะให้เลิกเพื่อกระตุ้นฮะกระตุ้นพลัง
กระตุ้น กระตุ้นพลังในบ้าน
ใช่ครับให้บ้านนี้เนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ อืม
นะครับการกระตุ้นพลังอ่ะมันก็มีหลายอย่าง
อืม
นะครับอันนั้นเราก็จะบอกว่าควรจะทำยังไง
อืม
ต้องตั้งน้ำไหมเปิดน้ำกระตุ้นเวลาไหน
อืม
นะครับเคาะพื้นตรงไหนเพื่อจะได้เรียกโชคลาภเข้ามาในบ้าน
ครับ อืม
อันนี้ก็สำคัญนะครับ
ครับ
บางคนน่ะแก้ไขบ้าน
อือฮึ
แต่ใช้เลิกกระตุ้น ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
มันความสำเร็จอ่ะมันก็ได้แค่ 50-60%
ครับ
นะครับมันไม่แรง
ครับ
เพราะหนึ่งบ้านแก้ไขถูกต้องแล้วแต่ฤกษ์ยามที่คุณใช้อ่ะ นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับบารมีเกี่ยวกับความสามัคคีในครอบในองค์กรหรือบริษัท
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ ฤกษ์ยามก็สำคัญ
ครับ ก็ ทำทุกอย่างครบตามนี้ก็ 100% ครับสิ่งที่เราจะทำให้ ในการดูฮวงจุ้ยบ้านนะครับ
ครับ
ก็ท่านที่สงสัย ยังไม่เข้าใจอะไรนะครับยังงงยังแบบเอ๊ะที่อาจารย์พูดคืออะไรโทรมาสอบถามและ
ครับ
หาคำอธิบายจากเราได้ครับ
และ ครับแล้วผังนี้
ครับผม
บอกนิดนึงนะครับ
ครับฝั่งนี้ที่เราตีด้วย
ผังบ้านเนี่ยที่เราลงองศา
คอมพิวเตอร์เขียนแบบขึ้นมา
นะครับแล้วก็ ลงดาวให้แล้ว ผังนี้คุณเก็บไว้นะครับสำคัญ เพราะเวลาคุณเนี่ยจะต่อเติมบ้าน หรือจะปรับเปลี่ยนอะไรภายในบ้าน
ครับ
นะจะย้ายเตียงย้ายครัวหรือต่อเติม
อ๋อเผื่ออนาคตอยากจะขยับขยาย
ใช่ขยับขยายนะครับมีพื้นที่อยาก
ครับ
ขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น ผังใบนี้นะครับ คุณโทรมาปรึกษาเราได้เราดูผังปุ๊บเราก็จะบอกคุณได้ว่าควรจะต่อเติมทิศไหน
อืม
นะครับ ควรทำไม่ควรทำ ทำแล้วมีผลกระทบไหมอันนี้ก็สำคัญ
อ่า
นะครับ
โอเคก็สงสัยเรื่องอะไรหรืออยากให้เราไปจัด ติดต่อได้ที่คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
ทาง แซกี168นะครับ
ครับ
ฮวงจุ้ย เรายินดีให้บริการนะครับ
ครับผม